มาพี่น้องบัดนี้เออมาฮอดเฮือนฮอดซ่านเออพ่อใหญ่หนวดแล้วบัดนี้มื้อนี้ก็เอฟเอ่อตาออบเราก็มามื้อนี้ไปต้อนรับเอ่อ เอฟ ซี เราเนาะเออสุโปสุคนนะเห็นเนาะเห็นกันอยู่เนาะมืดได้จักหน่อยล่ะพี่น้องมื้อนี้ตาออบเออเธอเลี้ยวเบิ่งหน้าคนไอ้หนุ่มสกลคนดากลายเด้อเพิ่นว่าอืมอืมนี่พี่น้องเอามาเพี้ยนกันมาเบิดแล้วอืมอืมเอาสัปเหร่อลำผู้ไทยให้ฟังได้ว่าซั่นว่าอืมเออเอ้ยอืม
หากเจ้าเบื่อเหงาฮักอ้าย อยากสิไปก็ไปสาคำแพง
เสียงเราดีเด้เนาะ
บ่รั้งดอกหนอแก้มแดง เมื่อเจ้าแบ่งครึ่งใจให้เขา อ้ายคงบ่มีความหมาย เมื่ออ้ายกลายเป็นเพียงแค่เงา หากเขาดีอ้ายบ่ตีดอกสาว ในเมื่อเขาเป็นคนของใจ
ผัดบุ้งกันบัดนี้ เขาใส่น้ำมันไหลบ่บ่ต้อง
อ่าเอาจวดบึ้มเฮาโลด ครับมื้อนี้คือเห็นแล้วเนาะมื้อนี้เอ่อบ่าวน้องบัวลูกอีสานปาตีนเฮาเพิ่นมาเยี่ยมมายามนำรวมถึงเอ่อสัปเหร่อนำเนาะเออ
ทุกคนมาทุกคน
เออบ่าวสกลเล่ามาแล้วก็
แอบไป ตัดต่อภาพมาว่าสิไปเฮ็ดโปสเตอร์
ตาเมฆเนาะ เอ่อตาเมฆก็
เฮ็ดบ่เป็นลบถิ้ม
สิเห็นหน้าเห็นตาเราอยู่ดอกแล้วก็ตาปอกมื้อนี้เออ
ครับสวัสดีครับ
เออทีมงานสตูดิโอเฮามื้อนี้เพราะว่า
เฮ็ดจั่งใดตัดได้จักเทื่อเนาะ
เอ่อพ่อใหญ่หนวดไปต้อนรับเอ่อต้อนรับแขกไอ้ของไอ้บ่าวน้องบัวลูกอีสานปาตินเฮาอืมมื้อนี้ก็เลยมาตุ้มมาโฮมมากินข้าวกินแลงนำกันพี่พี่น้องเอออืมเพราะว่ามื้อนี้ก็ เอฟ ซี ก็บอกมาว่าเป็นไอ้มื้อลอยกระทงขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี เอ้ยบอกกล่าวเล่าขันแหน่อืมเพราะว่าพ่อใหญ่หนวดนี่บ่ฮู้จักฟ้าจักหมอกดอกบ่ฮู้จักมื้อจักเว้นเฮ็ดแต่งานอย่างเดียวอืมเฮ็ดงานว่ามันรถแทรกเตอร์อืมกินข้าววันแมวดมอืม
โอ้
โอ้ยเอ้า
ยน้อล สาวผู้ใครเอ
นี่พี่น้องมาเบิ่งมาเนี่ยน้ำกันแน่มาน่ะ
๋ ย คำเอ๋ยถ้าไปเป็นของเขาแล้วอ้ายบ่แอวสิเอื้อมคืนสิบ่ฝืนทางเจ้าย่างบ่ขวางทางเจ้าสิฝัน
อืม
หากว่าเขาผู้นั้น หากแม่นเขาผู้นั
จ่าเมฆมา
้น
อ่า
ที่เจ้าให้ต้าวคืน ละเอ่ย เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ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  ภาษาอังกฤษนี่เฮ้ยอ่ะมันแปลว่าหยังวะ <laughs> อืม เออสับปะเลอจัดแล้วเด้อปาน จัด ขั้วเจ้าของรถอืมอืม อืม อืม เสร็จแล้วพี่น้องมื้อนี้มามามาตุ่มมาโฮมกันมาดึกมาค่ำแน่เพราะว่ารอรับไอ้ทางพุ่นน้ำแดเนาะทางเอ่อ เอฟ ซี ทางบ้านเฮาแด
ตั้งไว้แล้วสับเปลือตั้งไว้อยู่เตาแก๊สนั่นล่ะ
เพิ่น อืมเพิ่นมาเล่นมาหัวนำเนาะ
เออเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยล้าง
ก็เลยมาค่ำแน่มื้อนี้ก็เลยมากินข้าวอยู่บ้านพ่อ พ่อใหญ่หนวดอืม พ่อใหญ่หนวดคนโก้สุริโยบ้านทานาบสิโก้ไปหน้าเมียสิใส่ก็บ่อึดคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่ผีตานี่อยู่เนี่ย <laughs> อืม มื้อนี้เอาแบบอันนี้ ซุบซิบซุบซิบเด้อพี่น้องบ่เอาแบบเออกระเลิกมื้อนี้อืมเอาแบบซุบซิบซุบซิบเฮา
อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้า
แต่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 
น ว่ามาละกอที่พ่อนั้นหวานยังปลูกไม่นานละลูกโตน่าดู
ฮึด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 เฮ้
กระถินริมรั้วละสูงขึ้นเลยบาพุงกระดังอาละเลื่อยสูงประต
ชา โอู้ยอยากห่อเขาไปหาแม่เฒ่าเก่าเด
ตาตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงทางเออดูคอยพ่อกลับมา
้ อืม อืม
ยิ่งอย่างเดียวจำอ่อนป้าจำละเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านตูไม่เอาทุกอย่างจะเอาขี่หลังของพ่อคนเดียว
ไม่เอาสักอย่างจะเอาขี่หลังของพ่อคนเดียวนี่แหละครับพี่น้องชีวิตคนขายแรงบ้านเฮาเนี่ยคือฮอดบ้านฮอดเฮือนกันจังซี่แหละ
รั้วละสูงขึ้นเลยบาพุงกระดังอาเลยซุ้มประต
แต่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 
ู อาตะวันชูช่อชูคอรออยู่คงชาเงือดูคอยพ่อกลับมา ขออธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา
ชะ ชะ
จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาละเหมือนดังใครใคร
เฮ้ยเฮ็ดเฮ็ด
พอไปแค่นี้ละแม้จะยาวนานพวกเราทางบ้านละเป็นกำลังใจ
จัดจ้ะ
แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้ลูกแกล้งหลับไปละสงสารแม่จังอ่ะอ่ะเออ กาทินนิ่มรั้ว
เอาก็บ่ให้จังว่าเพิ่นโซโล่เด้บ่บ่บ่ให้ช่องมาเลยทีเดียวนี่ก็ได้โอ้ยก็จักหน่อยได้แม่เว้ย ผัดผักบุ้งกับยังเฮามื้อเนี่ย
แล้วเหรอครับผม
เออแล้วล่ะบ่ ทอดไข่ฮะบ่
แล้วเหรอครับ
ทอดไข่กันแล้ว
ลองเลยบ่
เออ
มีให้แค่เธอ
อืม
มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขา มี มีให้แค่เกินร้อยแค่ให้เกินร้อยไม่มีเงินตา
เป็นไงพี่น้องค่ำเลยเนี่ยมืดเติบเลย
ไม่มี รถ
อืม
เก๋งแอร์เย็นอย่างใคร
อันนี้ตาเมฆเนาะตาเมฆเนาะเมฆเออเมฆบัญชาบินอื
เขา มีใบ ตี
ม
เอ็ก
อันนี้ก็ตาป๊อกเออผู้อยู่น้ำกันนี่แหละเออทุกคนทุกคน
พอดังแลคัน เก่า มีเพียงหน้าตาในสังคม
คมไฮโซ
และก็เจอพี่ได้อายุแค่วงโลโล
วงหาย อยู่กับฉันอย่างนี้แกเธอเป็นธุรี กับสู่ธ
ตาได้ฉัน
รณี ฟังลาง้นี้ไปพร้อมกันโอ้ยบ่เอาดอกให้เมียฟังเหมือนกัน
ได ใช้ชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ล่วงโรยเป็นธุลี กำสู่ธรณีฟังลางนี้ไว้พร้อมกัน
เมื่อนี้พี่น้องเอาเป็นแบบหวานๆซึ้งๆเนี่ยเด้อจักหน่อยอืม
ฟังลางไว้พร้อมกันฟังลางไว้พร้อมกัน
ปาติโทพี่น้องเอ้ยฟังเสียงเอารถบัสเนี่ยเฮ้ยจำ
มีเธออยู่กับฉันฟังลางไปทุกวัน
อืม เอาเถอะละพี่น้องคือจังเห็นอืม
ไรลดประชาศักดินาได้ถึงชนชั้นต่างกับประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้มันก็สูญไปเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่ว่ากันไว้แค่เดาบางคู่รักกันไว้แค่เอาบางคนรักกันไว้อ่างเป่าบางที่รักกันเพราะว่ารอสวยบางที่รักกันเพราะว่าตีมวยผู้หญิงรักผู้ชายเพราะหัว กระเทยรักผู้ชายเพราะ อ้าว
ฉัน
ใจเสือ
ได้ไหม